เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมD-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Souls เช่นเคย วันนี้พา หลวงปู่หลวงพ่อ เฮียวซิเบจิเบเขียวตัวใหม่ล่าสุด มารีวิวความแข็งแกร่งของเขากันหน่อยนะฮะ ว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวนี้เป็นหน่วยศูนย์นะครับ ตัวใหม่หลวงพ่อตัวใหม่หรือว่าหลวงพ่อตัวที่ 2 ของเกมนะฮะ ตัวแรกมาในรูปแบบสีฟ้าเป็น PVP ปัจจุบันเล่นแทบไม่ได้แล้ว ตัวนี้ก็เป็นสีเขียวนะฮะ ยมทูตหน่วยศูนย์สังหารยมทูตสังหารควินซี่ฮะผู้สังหารควินซี่แต่ฆ่าควินซี่ไม่ได้นะยังไงกันแน่ โจมตีใกล้ด้วยนะ สาย SP 880 ครับ critical 381 ครับ critical สูงอยู่แล้วก็มี ลิงก์ลด cool time ถ้าโจมตีแรง 12% ครับลิงก์ถือว่าเป็นลิงก์ปกติครับ ก็ค่อนข้างที่จะเก่งนะ ถ้าใครมีก็ยินดีด้วย ใครไม่มีก็เดี๋ยวเปิดการรอบหน้าเดี๋ยวว่ากันใหม่ครับ อย่าไปเครียด นะฮะ มาดูรายละเอียดกัน โจมตีใกล้การโจมตีทั้งหมดติดอ่อนแรงครับ มีทางด้านของเกจเอฟเฟกครับ เมื่อเกจเต็มแรงขึ้น 100% แล้วก็เพิ่มฮิตแรงอีก 1 ครับ ก็คือแรง 200% นั่นแหละ เอาเรื่องเลย ถือว่าใช้ได้นะสำหรับเกจเอฟเฟกครับ แล้วก็มี passive หลบฉุกเฉินบวก1เพิ่มระยะหลบฉุกเฉินครับ แล้วก็ไม่ติดช็อตนะ หรือว่าเหน็บชานั่นเอง 100% ไม่ติดเลย Ability ครับ Start Gauge 70% ครับ เริ่มเกมมาก็ Start เลยครับ เกจเกือบเต็มนะฮะ เล่นตี 2 ทีก็เกจเต็มละแป๊บเดียว เกจเต็มก็จะได้ฮิตแรงบวก1กับความเสียหายแรงละ แล้วก็ recharge ลด cool time skill 30% ทันทีครับ เมื่อกดเกจนะ เกจ effect boost 50%ครับ เพิ่ม SP ขณะเปิดเกจครับ 50% ทันที โอ้ แรง 250% แล้วนะคร่าวๆ ความเสียหายแรงอีก 50 ครับ แรง 300% แล้วนะฮะ ตอนนี้ลด cool time แรง 12 เกจ rampage ครับ ก็คือสะสมเกจได้เร็วยิ่งขึ้น เร็วมากๆ ตีมอนหนึ่งทีก็สะสมเกจได้เร็ว ตัวนี้ก็เท่ากับว่า เกจแทบจะเต็มอยู่ตลอดเวลาเลยฮะ อันนี้เป็นข้อดีเลย มีขอบเขตครับ ขอบเขตก็คือ skill กว้างครับ ฮิตแรงบวก1ครับ แรง 400% เข้าไปแล้ว ไม่ตายอีก โอ้ ผมกล้าพูดเลยว่าตัวนี้ถ้าเกจเต็มแรงที่สุดในเกมครับ เพราะว่ามีไม้ตายด้วยหมายถึงรวมไม้ตายนะ มีธุรกาสีแดงลดค่าป้องกัน ติดสถานะบวก 5 วินาทีครับ มีทะลุกาสีแดงด้วย อันนี้คือข้อดีเลย เจ๋งมาก ก็เป็นตัวสังเวียนนะฮะแต่ก็ไม่ได้เอามารีวิวสังเวียนนะเดี๋ยวในสังเวียนจะไปรีวิวแยกอีกทีนึงจะได้รู้นะครับว่าในสังเวียนนี่เป็นยังไงบ้าง ability สุดจัดประหลัดบอกขนาดไหน นะฮะก็มีฮิตแรงฮิตไม่ตายเกรดเต็มแรง100ความเสียหาย ฮิตแรงอีก1ฮะ เกรดเต็มบวก50ครับแล้วก็ความเสียหายแรงอีก50ครับก็นั่นแหละฮะแรงโดดแรงจัดจ้านในย่านนี้แรงแบบสุดๆสุดจัดประหลัดบอกไปเลย แรงแบบโคตรแรง แรงจริงๆถ้าเกรดเต็มนะผมให้ตัวนี้แรงที่สุดเลยเพราะว่ามีฮิตไม่ตายด้วยแต่ว่าเกรดไม่เต็มก็ ไม่แรงฮะเกรดไม่เต็มแรงอยู่ที่ 150% เท่านั้น แต่เกรดเต็มเร็วมากๆครับใช้คำว่าเร็วมากๆแทบ จะเต็มอยู่ตลอดเวลาเลย เกรดหมดปุ๊บตีปั๊บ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 เต็มครับเพราะว่าเขามีเกรด rampage ครับ ก็เดี๋ยวเอามารีวิว กันหน่อยนะฮะ ก็ รีวิวคร่าวๆนะ ตั๋วไม่มีด้วยต้องซื้อตั๋วไปรีวิวเลย <laughs> จริงๆคลิปนี้ อัดไว้นานมากครับแต่ยังไม่มีเวลาพากมัน ติดงานบุญแบบทีๆเลยฮะ มา โจมตีใกล้ครับฟึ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 บ เป็นสีดำครับ เกรดเต็มละ ถ้าใส่ skill เกรดมันจะเต็มเร็วกว่านี้นะ ระยะเวลาเกรดประมาณ8วิครับ8-10วินะฮะ ผมลองนับดูเมื่อกี้ น่าจะได้แหละ ถ้าหนึ่งกลมๆด้านหน้าครับถ้าหนึ่งคือข้อเสียเลยถ้าตัวนี้เป็นตัวสังเวียนนะ คือดีทุกอย่างยกเว้นท่าหนึ่ง ถ้าสามกว้างครับ ถ้าหนึ่งกลมด้านหน้า ถ้าสองก็คล้ายๆยิงบีมป้ายิงแดงปู่ยิงบีมปู่แดงอะไรประมาณนี้แหละ คล้ายๆกัน แต่มันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นหรือเปล่า ต้องดูรายละเอียดอีกนิดนึง เจอบอสหาย แต่คือมันไม่ได้เร็วขนาดแบบป้านะป้ามันฟันชุบเดียวเงี้ยอันนี้ก็ชึบเหมือนกันแต่มันไม่ได้เร็วแบบขนาดนั้นนะ แต่คือรวมๆแล้วดีฮะตัวนี้รวมๆแล้วดีมากครับน่าเล่น น่าเล่นแบบจัดๆเลย skill หนึ่งแคบไปหน่อยนะสำหรับผมแคบไปสั้นกว่า ก็เดี๋ยวจะ ไปรีวิวแยกใน โหมดสังเวียนอีกทีหนึ่ง ก็คือดีครับ แรงมากๆครับเมื่อเปิดเกตนะ เกตเต็มความเสียหายแรง100ฮิตแรงบวก1แล้วก็มีฮิตแรงบวก1อยู่แล้วแล้วก็มีฮิตไม่ตาย เมื่อเกตเต็มเมื่อเปิดเกตก็ แรงขึ้น 50% แล้วก็มีความเสียหายแรงอีก 50% 1 1 2 50 50 3 1 4 แรง 400% บวกกับ ไม้ตายอีกนะ คือโคตรแรงแรงมาก ดูดีแบบจัดๆเลย ก็ใครมีก็ดีใจด้วยครับผมก็จะ เบิก ability เป็น SP กับเมื่อเลือดเต็มแรงขึ้นนะฮะ ก็จะประมาณนี้ ก็คงต้องจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะฮะแล้ววันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ เย้